อาทงเพิ่นก็ชวนได้มื้อนี้ชวนว่าไปการเขียนอีกบ่โอ้ยข่อยสิอันนั่นดอกคันได้นะ
สิหยัง
ซื้อน้ำมากินนะ
แม่นบ่
ซื้อหมูกระทะบ่
40 สอบ <laughs> ว่าเว้าก่อนเลยแม่นบ่เตาถ่านเพิ่นนี่ <laughs> สิซื้อหมูกระทะให้กินล่ะพี่น้อง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อยามแลงเนาะพี่น้องเอ้ยมาเฮือนภูวงพี่น้องมื้อนี้กะ แวะมาพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะโดยกะพอดีมากะเห็นทางอันปลาทองพี่น้องกับภูวงเนาะต้มถ่านซอยกันพี่น้องโอ้ภูวงเพิ่นก็บ่ใส่หมวกพี่น้อง <laughs> คือสีฮ้อนเบิดมื้อวันนี้เนาะ <laughs> หัวพี่น้องเอ้ย โดย ก็เลยอันมาพี่น้องมื้อนี้ว้าเผื่อสิแล้วเนาะบ่ได้คือเฮาถมได้พี่น้องอันนี้เพิ่นเอาดินถมนี่คือสิยากกว่า เพราะว่าต้องได้แช่น้ำหลายแล้วก็ดินน่ะมันสิหนักกว่าขี้เลื่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องราตรีบ่เคยเฮ็ดเตาดินมีแต่อัน ถมอันเอาขี้เลื่อยดำๆมันแหละพี่น้องโดย แต่ว่าอันนี้มันบ่มีขี้เลื่อยเพิ่นก็เลยเอาอันนี้เนาะ บ่เห็นปลาทองเพิ่นหลายมื้อแหละพี่น้องเอ้ยน้องราตรีบ่ได้มาช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้ออกไปเตาถ่านแน่ก็เลยบ่เห็นเพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นตัดไม้พี่น้องเอ้ยเขาไปตัดไม้อยู่ป่าพุ่นแหละเนาะโดย เอาจากใดก็เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โดยพี่น้องบรรยากาศพี่น้องยามแรงๆหน่อยหนึ่งเนาะ เตาถ่านใหญ่เติบนะพี่น้องเตานี้กันเนาะ มีแต่ไม้โดนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้ ปลาทองเพิ่นจัดการกับผู้วงเนาะ เปิดผู้วงก็บ่ใส่หอดเกิบอันนี้สบายดีเด้อ
สบายดี
เกิบก็บ่ใส่เนาะ
มันเปื้อนเลยอัน
<laughs> พี่น้องเพิ่นทมแบบนี้เลย ใส่อันนี้มันก่อนเนาะ ปลาทองเพิ่นใส่หมวกแล้วยันอาดำ <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
ถม ใส่ทางหลังมันก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> ว่าเบิ่งในแดดนะ <laughs> เบิ่งเงาตัวเองในแดด ฮดก่อนบ่เฮ้ย
บนไหนมันบ่เปียกก็หดไป ส่วนกับอันเดียวจ้ะ
ใส่หลังก่อนเนาะ เตาใหญ่เติบเตานี้จักหล่อเตานี้นะ บ่จือบ่
บ่คือครับ
<laughs> มีแต่คนมาคนมาบ่จ้ะ งามรีพื้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีต้นใหญ่ๆคักแล้วนี่
ใหม่เบิดคือสิดีเนาะแบบ ใหม่เบิดเลยบ่มีโตแบบ คือว่าบ่มา
ต้องอันนะว่าโดนๆมันจังใหม่เบิดคัก <laughs> โดนๆจังขวัญมาบาทเดียวหั้นนะ
มันไม่หมดเลยยังควาดบัดเดียว
มันจังบ่ได้อันนั้นถ้าเฮาขวัดต้องมันแหละมันบ่ไหม มีส่วนอันเดียวบ่เฮ้ย
แม่น
เออมีส่วนสองอัน
มันนพอถ่ายนี่ก็บ่เห็นหุ่งแล้ว
อ๋อ
<laughs> มีเงินซื้อสายไฟ
เอ้าบ่มีสายไพ่บ่มาอยู่นี่นะ
บ่
เอาเออเนาะเฮือนแต่ไกลเติบเนาะ
เชียนดึงมาตายอยู่พี่เด้
บ่ได้ต่อน้ำเพิ่นบ่ซะ
บ่
บ่ได้ต่อพี่น้อง มันยากเนาะ ต่อน้ำหมู่กะพี่น้องจังบางทีกะ
เสียเงินให้เขา
เอามาต่อมาแต่เฮือนเฮาพุ่นนะ
เอ้า เด็กๆน้อยมานอนน้ำกลางคืนกันแม่นบ่
แม่
เออไผบ่มีพี่น้อง เพื่อนเพิ่นก็ ใกล้เติบเด้พี่น้องป๊อบสายไฟเนาะต้องเป็นอันนั้นพุ่นละ
ลุกมาเบิ่งถ่านก็ยันบ่เห็นหุ่งนั่นแหละ
มาเจอมึงมาเจอมันเล่นบุญหุ่ง
เด็กน้อยเพิ่นมานอนเผาน้ำซะพี่น้องเอ้ย ใส่เกิบกลางคืนลงมาเบิ่งย่าน <laughs> ทั้งหน้ากระปอดหัวออกมา เอ้ยเนาะ
กินแล้วเนาะมะนาวไว้ซื้อตำหุ่งนะก็ได้
อยากกินส้มมาจากเด็กน้อยกะ เว้นนี่กินข้าวกับหยังเกาะ
ตำหุ่งแล้วก็นี่มะเขือ
ตำบักหุ่ง
เฮาเพิ่นเอิ้นแจ่วมะเขือเฮาเอิ้น
<laughs> เอิ้นบ่คือกันเนาะผู้หนึ่งเอิ้นแจ่วผู้หนึ่งเอิ้นเนียน อิหยังกัดวะ
โอ้กินนะกินนะ
<laughs> หัวไปสั่งอันน่ะโอ้
หัวก็ต้องสิน้อง
เบิ่งแหน่เฮ้ย อันน่ะเต็งวิทยุไว้ก็บ่บอก ข้อยสิเอาอันนี้เอา เออ เอ้ย
มีแต่ห้อยอันนั้นเตี้ยนะ
ป้าผู้ น้องวันดีก็ขึ้นไปเหยียบ
เหยียบดีๆ เหยียบให้มันแน่นซื่อ
ถมถ่านพี่น้องพวกปลาทองเพิ่นก็ขุด ขุดเอาทางแคมมันน่ะ
ๆโอ้ยไก่น้อยนี่ก็ได้เนาะ
ผู้วงเพิ่นเอาน้ำมาหด
เขาไปในใต้อันนั้นเด้อใต้เตาถ่าน
ว่า
แล่น้ำหลัง
อัน ซื้อตะพูมาที่จักให้จังเม็ดเนาะ
โอ้หลายเติบเลยเพราะว่ามันก็บ่ได้ยาว เม็ดเดียวนี่นะสั้นๆหนึ่งเลย
อืม
มันแต่เก่านะเฮาซื้อช่วงเงินบ่ได้ขึ้นนะ อันอยู่เฮือนหั้นนะพันปลายแบบโตบ่ดีปานใดหั้นนะ ประมาณพันปลายบาทนี่แหละ ถ้าโตดีแฮ่งสิแพง
มันบ่ได้
เอาจกมาขุดนี่แฮ่งไวเลย นี่
จบอยู่เฮ้ยมันจบอยู่เฮ้ยมันก็มัน
มันคักเลยนี่ บ่ผู้ชายมาขุดนี่คักเลย หาผู้ชายมาขุดเลย <laughs> มันจังมีแฮง ไอ้ท่องและผู้ชายกะ นี่เด็กอ่อนๆ เอาจกมาขุดเนาะ ขวัดลงแล้วก็เอาใส่น้ำ ทางไหนก็หัว
เย็นบ่ชุก ขาซี่อยู่
ยืมน้ำประทา
อืม
ผู้อย่าง
ปกหลังมันก่อน
แล้วอยู่นี่ตลอดบ่แม่
ก็อยู่ในตลอดนะของเฮินเราอยู่หันเนาะ ถามยังบ่ถามอีนี่กะ
เห็นว่าแบบเรามันไปไปมามาสะดอ
ไก่น้อยนี่ไปไหม มาหดเลยหดหด
ติด มันติดคนแต่หน่อย
มาน้ำไว้พี่น้อง
ไปแต่น้ำคน เออ
จะเคยจูดเตาอบบ่
บอก
คือบ่เคยอยู่นะแม่ให้จือได้
มันนานแล้วนะ มันน่าได้กิน ไฟมันเย็นพูน
แบบ
ยังลงมา
ปล่อยให้มันเย็นพูดอย่างเอาเนาะ เออเป็นนั่นบ่
ไฟมันเย็น ยังลงมัน
อืมได้เผ็ดบ่ฮัม
หามาเห็นนั่นนี่เอานี่
การกินหามการใดวะ
เฮ็ด
เหยียบได้ไม่ดี
ส่วนไปเอื้อลิ้นไป
เที่ยวจะกินน้ำเย็นเนาะ
เลย จับนั่นมาเลย
ห้ามมันคู่อันขี้ดินออกลงก่อนห้าม เพื่อนั่น เบิ่งดู
อืม
เออ
น้องลินมาคูดต่อบัดนี้
เออ
พ่อพี่น้องจนเป็นห้องเนาะโพดคักอันนี้
ที่จับบ่ได้
โอ้ส่วนมันฮักมันเลยยากไว้นั่นแหละ น้องวันดีแห่งขึ้นไปเทิง ขุด น้องทิ้งโถ้ยก็อยากซอยคือกัน
เออมันเป็นน้อยๆจ้ะ ไป
แต่บ่มีส่วนเนาะ
ไม่ได้กินเขา
ต้มไก่ <laughs> มีบ่ไก่นะ
นี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ทั้งหมดอะ
เออ
ชื่อมีแต่ตัวน้อยสนุก
ตัวใหญ่ตัวน้อยก็มันน้อยโพด
ใหญ่หลายมันก็บ่นั่นเนาะ ใหญ่โพดบางทีมันก็
มันบ่แซ่บ
ใหญ่โพดมันก็เผา
ไก่เขา
พอดีแซ่บบ่จ๊ะ
มีตัวไก่ตัวแพงนะไม่นี้มีตัวกิน
บ่กล้ากินติ
มันใหญ่มันแพงแบบมัน
หลายโตบ่ยังไก่เจ้าย่างนะ
ลายตัวอยู่
อืม
มีแต่ตัวแม่ทั้งหมด
พอนี่ก็มันเนี่ยค่ะ
ตัวผูตัวเดียว
ปิ้งโลด <laughs> ปิ้งโลดว่ะ
มา
ตัวผู้
เออฮดมัน
ผู้ชองตัว
อืม
ตัวเดียวตัวเดียว ในตัวหนึ่งเงินดิ
ฮะ
โตไก่ตีอันโตคนน้อยๆนั่นนะ ลิ้น
ก็เรียกว่าตัวใหญ่นะ
ถ้า
ผู้น้อย
ตัวเดียว
เล่น
ผู้น้อยมันอีเด้
เล่นหาไก่น้อยห้องใหญ่มันสิเป็น
ไก่ก็มี
ปากขาด
อาชงเพิ่นก็ชวนได้มื้อนี้ชวนว่าไปการเขียดอีกบ่เพิ่น
ว่ามื้อนี้คือลมเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปนำเด้อแหละ
ปาติโต
ไปการเขียดนะ
อยากไปไล่เขี่ยบ่น้องลิน <laughs> ไล่เมื่อคืนนี้ค่ะ นี่ไปไล่ใหม่
คนละน้อย
<laughs>
ขาเพิ่นน้อยๆตะหัว
เอาในขี้ดินนั่นพี่น้องไอ้ก้อนดิน
ไปนำเลยแหละ
แม่เดี๋ยวมาเด้อ
มีแต่คนอยากไปหาเขียดบัดนี้
ไปแล้วไปนำเด้อ
โหด
มีแต่คนอยากไปเนาะบัดนี้เนาะ
ตกลงเอ้ยแหละสิได้ไปอยู่บ่บัดนี้
ไปนำ
<laughs> มีแต่คนอยากไป ป้าเปียกคักแล้วพี่น้องหดเลย ส่วนได้บ่ฮัม
มาโลดบัดนี้ฮะมือ
ส่วนฮักมันเลยส่วนบ่ได้
นั่นมันคือใหม่ 50ผู้ใด
เฮ็ดหยังอะนะ
งามเนาะมันแหลม เอาดินถมนี่ใหม่ไว้บ่จักเนาะ แต่เก่าจะขึ้นจะจูดนะ
มาชิมเถอะ เพื่อมันสิไหม้เบิด
น้องลินไปใส่นะ
เพื่อใหม่เนาะ
เล่น มาเฮินมาข่าวนะเด้อ
มันคนมาเขา
บางเข้าแล้วบ่บอกนะแม่ให้มาจะถ้วยนะ
เด้ เพิ่นปกใส่ทางหลังพี่น้องเปียก
สองถ้วย
มาช่องถ้วยได้น้องลิน
สองถ้วย สองถ้วยครึ่ง
หดหลังมันก่อนเอ้ยถมหลังมันก่อนเนาะ
แมวไปกินเมื่อ
ว่าไก่น้อยเพิ่น เลี้ยงไก่น้อย
แล้วแมวก็ลิ้นเขา
อย่าใส่น้ำครึ่งหม้อได้ล่ะเด้อ
ว่าทิ้งโทษบ่หนึ่งข่าวเป็นบ่ล่ะ
เป็น
เป็นบ่ บ่ใส่น้ำลายเด้อ บอกให้เอื้อยเพิ่นบอกบ่ใส่น้ำลายพี่น้อง <laughs> เพิ่นใส่แล้วมันท่วมอันก้นหวดเนาะเพิ่นหนึ่งเป็นอยู่ ดีแหละเฮียหนึ่งแต่น้อยจังเป็น เพิ่นดุได้พี่น้อง
น้ำครึ่งหม้อ
อยากซอยแม่อีก <laughs> หนึ่งข่าวก็เป็น
เพราะว่า ลิ้นไปเบิ่งด้วยน้องใส่น้ำลายบ่ที่ก็ไปเบิ่งนั่นเอาไปเบิ่งนี่ยังสำเก่า
<laughs>
คือว่ะ
ใส่น้ำเต็มหม้อติ
ใส่น้ำลายโพ
<laughs> มันเครื่องหม้อมันถ่วมมันนั่นเด้ เพราะว่าอันก้นหวดมันแหลม ป้าเบื้องนี้นี่บ่แม่นมื้ออื่นผู้บ่จักเนาะ
แม่น มันอันนั้นได้เผื่อสิก้อยอันเผื่อสิอันนั้น
แม่น น้องวันดีก็อย่าลิ้นเปื้อนหลายเด้อ ขาวติดมือได้
เมื่อย
จ้าดีบ่เฮ็ดเปื้อนล่ะ
ทำเมื่อย เฮ้ย
ข้าวติดมือเด้อกินข้าวหั่นเด้อ
ไอ้ภูวงกันเนาะ <laughs> ไอ้ภูวงฮดอันดิน หมาไว้ไปเปียกก่อนเนาะ คุม
ทางนั้นก็คุดคือกันบ่แม่
ขุดคือกันบ่ขุดบ่เอาเบื้องนี้ไปใส่ดิ
บ่ อ้าว เจ้าเลยเฮ็ดได้
ห
ดึกไปเบิ่งพุ่น
รือว่ามีขี้ดินอยู่แล้วบ่เบิ่งนะ
มีแคมมานะ อะไรเล่นไปนี่ กัดแขนเลย
ภู
เฮ็ดแค้นเลย
วงคนสวยไปเลย ไปเลย ส่วนเพิ่นก็บ่มีเนาะสิส่วนสวยก็ได้ส่วนอันเดียวนี่
เอาเลยตัวนั้น
มันฮัก เดี๋ยวคือคนบ่มีแฮงนี่แหละ <laughs> ส่วนตัวนะ ตบก่อนบ่
จากได้ขอตูบเอง
อืม
มึงดิ นั่งลงก่อน นั่งลง
อยากไปสวนวะ เพราะว่าคนจับกล้องนี่ก็เนาะโพดหลาย <laughs> เหมือนนำเด้ นุ่งส่งบ่นั่นเลย <laughs> มาหาเตาถ่านจังซี่นุ่งส่งสีอันเปื้อนๆไว้อยู่ เอฟเอาราคาถูกพี่น้องเพิ่นว่ามาเบิ่งเพิ่นบ่ตรงปกซะ <laughs> เว้าสีดำเพิ่นว่าได้สีอันเบิดเบ้อเนาะ
มันก็งามอยู่แต่ว่ามันหนุ่งมาแบบนี้บ่ได้มันเปื้อน
แม่น มันเปื้อนมันเป็นสีอันเพิ่นสิเอิ้นว่าใบตองกล้วยอ่อน สีใบตอง ทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นสีหยัง บ่เคยใส่ กระเทินแหละก็เลยเอาใส่ซะว่าหากว่ามันก็ราคาถูกพี่น้อง
ใส่น้อยเจ้านี่นะแม่ ใส่น้อยเจ้านี่ถูก
อืม ผูกน้องวันดีนะโอ้ยอย่าหลินเปื้อนนะลงมาไหม
ลงมาดีลงมา เอ้ยบอกให้ขึ้นไปเหยียบให้แน่ซื่อๆบ่ได้บอกให้ขึ้นไปหลิงไหล
โอ้เตาใหญ่คักเลย ได้อยู่ดอก40สอบ50สอบ
โอ้
<laughs> ว่าไปหอยพุ่น
สาธุ <laughs> ได้
สาธุถ้ามันได้แหละ
ให้มันได้ตามคำว่าเด
ถ้าได้แล้วก็มาปันกัน
้ โอ้ยขอยเชียน อันนั่นดอกคันได้นะ
จริงอ่ะ
ซื้อน้ำมากินนะ
แม่นบ่
ซื้อหมูกระทะบ่
40 สอบ <laughs> ว่าเว้าก่อนเลยแม่นบ่เตาถ่านเพิ่นนี่ <laughs> สิซื้อหมูกระทะให้กินนะพี่น้อง เพราะแฮงบ่ได้กินโดนนี่อย่าเว้านะ <laughs> อืมโอ้ยอากาศหนาวนี่เหมาะสมเด้อ
ดับฮ้อน
พอดีแซ่บได้
เนี่ยจะรักกันเนี่ยจะรีบ
อยาก ยำสลัด
แม่คนนี้ครับ เราบ่เคยกินนะ
บ่
อัน
เออเราบ่ได้เคยกินจักเทื่อเนาะ
หมูกระทะนะ
บ่เคยกินหมูกระทะจักเทื่อทางนี้กะ
ข้อยน่ะเคยอยู่
โดนเนาะ โดนๆพี่น้องจังได้กินนะ มีเงินแล้วก็บ่ได้มีแนวใช้อิหยังปานใดแล้วก็ซื้อออกเงินกัน แบบถ้าเรามีเงินแล้วไปซื้อแนวอื่นแล้วก็แล้ว มันก็ส่วนผสมหลายอย่างเนาะ เพื่อสิได้กินกะ ปกติแต่เก่าได้กินอยู่เรือนป้านางก็มีเพิ่นเลี้ยงเนาะทางอ้ายเพิ่นเลี้ยง ให้กินนำกันจั่งได้กิน ก็เลยอ้วนๆไปช่วงนั้นนะท้องใหญ่ <laughs> มันมีน้ำมันหลาย ปากจูดก็มีแต่ไม้ตายเนาะจูดง่ายอยู่ดอกอันนี้
จะผลเอาหนาฉันได้ดอกแม่เพิ่น
ได้ซ้ำๆกับน้องวันดีเหยียบมันแหละ บ่นาปานใดติ ถมขี้ดินเนาะเบื้องนี้ก็มีขี้ดินต่างหากมีแต่ แช่น้ำมาน้ำไว้พี่น้อง
นักเธอไปที่ดิน
<laughs>
อิหยังกับ ส่วนน้อยเนาะมันได้ซ่า
ส่วนบ่ใหญ่พอดีแหล้วมันจังบ่เมื่อย เพื่อนคนหลายเนาะแถวนี้ก็ ติดกันไปอยู่ เพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้ว ตะเวนพี่น้องเอ้ยกำลังสิตกดินได้นี่
ดีพอลินลาเปื้อนนะเปื้อนเปื้อนเปื้อน โอ้ยน้องดีนี่เนาะ
ได้ มาลองส่วนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนักๆเนาะขี้เลื่อยยังบ่ปานใดได้ขี้ดินอันนี้แช่น้ำพร้อม ฮ้อนจนแก่เสือถึกแค่ฮ้อนและแห้งใส่เสือ น้องวันดีก็ นั่นนี่ขี้ดินได้บาด จะคือว่าส่งเด้
<laughs>
อยาก
ได้อยู่บ่
ได้เลย ว่าจะจอยก็แพงเด้อ
แค่แหน่มันเย็นอยู่เนาะลมพัด
อยากลดหุ่นอยากจ่อยกว่านี้ได้
สิเอาสำใดเนาะ
โอ้ยแบบ มันก็จ่อยแต่ว่าแข็งแห้งนะประมาณนี้แหละแต่แบบ
อืม
ออกกำลังกายน่ะดีได้ มันสิเห็นให้เฮามันแข็งแห้ง
ออกยามเช้าแฮ่งดีได้แบบน้ำหมอกตก ยามเช้าๆ
เพราะเฮาออกอยู่เพื่อนบ่ได้ออกไปไสเพราะเฮาลดแข้งลดขาแล้วก็ลดท้อง ถ้าเฮาออกไปนอกนะหมายความว่าแล่นให้มีแฮง ให้แข็งแรงกว่าเก่า แต่ว่า
ข่อยผัดอวบบ่ถือว่าอ้วนแบบ
อว
เป็นคนอวบ
บแบบไอ้เป็นตาหืนเนี่ยนะ
แม่น
ไปนำกันกับโต๊ะกันนะเนาะ ปล่อยผัดสูงหน่อยหนึ่งมันบ่อ้วนดอกใครอ้วน
แก้มกะเบ้ออกพี่น้องเอ้ย
แต่หาเงินหลายๆแล้วก็ไปเด้อเป็นลดไขมัน
แม่นไขมันในท้องนี่ จะลดแต่บ่อนเดียวนี่แหละ
กินหลายมันก็ขึ้นเลย
แข้งขาพอมาแหละบ่แม่นบ่อนเดียวหรอก
แอลเพิ่นเท่าไรแอลเพิ่นนะเฮ้ย
มัน28
บ่ว่า
อืม
ฮอดพูดเลยบ่
ฮอด27 28ครึ่งนี่แล้ว ข่อยตะกี้ข่อยจ้อยแต่เดี๋ยวนี้ข่อยอวบข่อยอ้วนเขา
โอ้ยมันก็ตามอายุ โอ้ยปุ๊ มีใครมาสนใจสงสารสอนเนาะ <laughs> เขาย่านที่ส่งเขาบอก เขาย่านที่ส่ง คนดำๆแต่ว่าที่ส่งนั่นกว่าคน มันบอกคือทมมันขี้เลื่อยพี่น้องมันซ่าแล้วจ้ะ นะพ่อ
คันขี้เลื่อยนี่จะว่าไวเนาะ
โอ้ยขี้เลื่อยมันก็แล้วแหละปานนี้นะ
เป็นอะไรเฮ้ยหนักบ่
นักอยู่ มันก็ทำให้มีกล้ามไง
มื้ออื่นจังเฮ็ดต่อยังหลายส่ำใดก็ได้เนาะ มันก็แบบ ยากแหน่ได้ก้อยน้ำ ก้อยขี้ดินใส่ บ่มีขี้เลื่อยก็เลยเอาดินถม
<laughs> ผู้วงมันไปจัดการต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้หาอกหักบ่อันนี้คือนางสาวแท้
ผลอกหักอยู่บ้านโนนเต้าถ่าน
<laughs> บันนนตาทาน บอกเอ้ยบอกว่าให้ลงมันเปื้อนนะคือบ่ลง ไก่สีแล้วนะ
ไม่ได้ยินไหมน้องดี คุณได้ยินไหม
จุดเป็นหลุมพี่น้องเอ้ยพ่อเนาะลมเย็นละบัดนี้กะ เพิ่นกระทมทานพี่น้องมื้อนี้มาหากันเนาะ
บัดขวัดก็ได้ทมคือเก่าแล้วก็ทมใหม่
บัดต้นขวดก็เอาลงในนี่แล้วก็ทมอีกบัดนี้ก็ ธุรกิจน้อยๆพี่น้องธุรกิจมืด <laughs> ปิดหลับเนาะ ใครแต่ว่าน้องลาตีขวดแล้วเลยพี่น้อยมีแต่ จูด ถมปะทองกะ
คนละตี เหลื่อยกับพอคือกันเนาะ
หาขี้เหลือยากพี่น้องใครแต่ว่าเห็ดเต้าน้อยมันก็เลยแล้วไว ให้ผู้วงเพิ่นถมทานก่อนพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปพี่น้องบัดนี้เนาะโดยจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องค่ะพบพอคลิปหน้าเด้อ โดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี